<sighs> ทุกคนคะ สยามอะนะ ก็ว่าสยามสวยอะโอ้น่ารักด้วย เรียนเก่งนิสัยดี ฉลาดสุดๆคือ perfect อะ แต่ทำไม วันนี้สยามไม่ได้กุหลาบสักดอกเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นกันคะ เธอ คือรู้หรือเปล่าว่าวันวาเลนไทน์อะผู้หญิงเขาให้ช็อกโกแลตผู้ชาย ผู้ชายดอกกุหลาบจริงเหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ NEKO-Talk นะคะ รายการที่จะพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการให้ของขวัญในวันวาเลนไทน์ของคนญี่ปุ่นกันค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้ให้ดอกกุหลาบแบบไทยนะในวันวาเลนไทน์อ่ะเขาให้ช็อกโกแลตกันค่ะ ซึ่งสยามก็ไปค้นมาแล้วนะคะ คือมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันแน่นอนนะ แต่ว่ากันว่าที่คนญี่ปุ่นมีธรรมเนียมให้ช็อกโกแลตกันในวันวาเลนไทน์เนี่ย เพราะว่าเหมือนบริษัทขนมนะคะ บริษัทช็อกโกแลตเนี่ยเขาอยากจะขายของให้ได้เยอะขึ้น เขาก็เลยสร้างแบบโปรโมชั่นอะไรเลยค่ะวันวาเลนไทน์เรามาให้ของขวัญกันโดยใช้ช็อกโกแลตของเราสิอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กลายเป็นว่าทางที่ญี่ปุ่นนะก็จะมีธรรมเนียมให้ช็อกโกแลตกันในวันวาเลนไทน์ค่ะ โดยผู้หญิงนะคะก็จะให้ช็อกโกแลตกับคนที่ชอบค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้กันนะคะ ช็อกโกแลตที่ผู้หญิงให้นะคะ ก็จะมีหลายประเภทเลย แต่ที่จะยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมี3ประเภทนะคะ อันแรกก็คือจะเป็นโฮมเมดช็อกโกนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตสำหรับคนที่เป็นตัวจริงอะ่ะแบบคนนี้เราเล็งไว้เป็นตัวเต็งเลยนะคะ ตัวตึงอะ่ะ เราก็จะให้ช็อกโกแลตโฮมเมดนะคะ กับชายหนุ่มนะที่เราแบบว่าหมายปองไว้ว่าเราอยากจะให้เขามารับสารภาพรักเราอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอันที่สองนะเป็นกิริโจโกะนะคะกิริโจโกะเนี่ยมันแปลว่าช็อกโก้ตามมารยาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ไว้แบบว่า แจกขนมให้เพื่อนกินอารมณ์อย่างเงี้ยหรือว่าให้ผู้ชายที่ เราเห็นแล้วแบบเขาดูหงอยๆเหงาๆแล้วแบบให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช็อกโกแลตให้ตามมารยาทหรือว่าเราจะให้ช็อกโกแลตกับอาจารย์อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเพศชายอะค่ะ ที่เราไม่ได้จะเอาเขามาทำแฟนนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกิริโจโกะนะคะ อย่างที่3นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใน2ประเภทแรกนะเป็นช็อกโกแลตประเภทอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นไมโจโกะนะคะ ก็คือเช่นการให้ซื้อช็อกโกแลตให้ตัวเองกินนะคะ หรือว่าเป็นโตโมโจโกะนะคะ ก็คือซื้อให้เพื่อนกินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอีเวนต์สนุกๆในวันวาเลนไทน์เนาะ แล้วในวันที่ 14 เดือน 3 นะคะ ก็คือ 1 เดือนหลังจากวันวาเลนไทน์เนี่ย ผู้ชายก็จะตอบรับคำรับสารภาพจากผู้หญิงนะคะ ด้วยการให้ของตอบแทนค่ะ อย่างสมมุติสยามไปให้โฮมเมดโจโกะนะคะ ก็คือช็อกโกแลตตัวตึงเนี่ยกับชายหนุ่มคนนึงนะคะ แล้วชายหนุ่มคนนั้นเขาชอบสยามเหมือนกันทีนี้นะคะเขาก็จะให้ของตอบแทนสยามนะเป็นของดีๆนะอาจจะพาไปเดทด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สารภาพรักกันอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าวัน White Day เนี่ยค่ะ ก็คือวันที่ 14 เดือน 3 นะชายหนุ่มเนี่ยเขา ไม่ได้ตอบรับเท่าที่ควรแต่เขาแบบให้ของคืนมาแต่เป็นคืนตามมารยาทอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้เราคาดหวังไว้ได้ว่า เราคงไม่ได้เป็นแฟนกัน <laughs> โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์นะ วันนี้เป็นยังไงคะทุกคนได้รับช็อกโกแลตได้รับขนมได้รับสติกเกอร์หัวใจกันบ้างไหมนะคะ ถ้าเป็นสาวๆที่ญี่ปุ่นนะเขาก็จะโอ้โหเตรียมสูตรทำเค้กช็อกโกแลตทำนามาโจโกะอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อแสดงความเป็นแม่ศรีเรือนนะ แล้วก็จะเอาช็อกโกแลตทำมือนะคะ homemade เนี่ยไปส่งมอบให้กับชายหนุ่มที่หมายปองนะคะ ซึ่ง หยำก็ไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเป็นเพศทางเลือกอะแบบ เพศที่3อะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะให้อะไรกันตอนไหนยังไงนะ ใครรู้ก็แอบกระซิบบอกสยามได้นะคะ ในคอมเมนต์ข้างล่างนะว่าเอ้ย คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มี ให้ช็อกโกแลตกันนะ แบบว่าไม่จำเป็นต้องผู้หญิงให้ผู้ชายก็ได้ ผมก็เจอผู้ชายให้ผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็เล่ามากันได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่กับ NEKO-Talk part หน้าค่ะ บ๊ายบาย